สวัสดีครับ ฟ้าสางก็ต่างถิ่นครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่เมืองลพบุรีเนาะอยู่กับช่องเสือหาญอีสานใต้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา เยี่ยมทหารใหม่ครับ มาเยี่ยมทหารใหม่เนาะ มา เที่ยวที่ลพบุรีครับเพื่อนๆโอเค เจอกันครับ เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้มาที่ลพบุรีนะครับ เอฟ ซี มาดูทหารใหม่มาดูทหารใหม่ บรรยากาศดีครับยามเช้า ยามเช้าเช้านะครับเดี๋ยวไป ดูกันที่ค่ายทหารนะครับผมดูทหารใหม่เออโอเคครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ครับ
ทหารใหม่ครับทหารใหม่ วันนี้มาเยี่ยมทหารใหม่ลพบุรีครับพี่น้อง วันนี้กำลังเตรียมกองเนาะพี่น้อง เหมือนเรียนปหนึ่งใหม่เนาะพี่น้อง
หาไม่เจอมาช่วยหาหน่อย
ครับผมสิบเอกปริวัติบุญเรืองเป็นผู้เวร ประจำหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้นำทหารใหม่มารอรับฟังคำชี้แจงศูนย์โทษ ข้อหนึ่งข้อสองนาย สามนายป่วยสามนาย ผมมารอรับฟังคำชี้แจง เจ็ดสิบเก้านายครับ ระเบียบพัก
นี่แหละครับ มาหาทหารใหม่ก็จะประมาณนี้เนาะใครที่ไม่มีญาติมาก็มากินด้วยกันเนาะพี่น้องมามาพี่น้องกันมากินด้วยกันครับ นี่แหละนี่แหละ เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมามากินด้วยกันเนาะ ตำบักฮุงอีกแล้วตำบักฮุงอีกแล้วเนาะ กินน้ำเพื่อนเนาะกินพาเพื่อนกันกิน
อ้อมอ้อมอ้อมไปทางพุ่นแล้วลูกเท่เท่เท่
อืม นี่ครับมีอะไรเราก็กินด้วยกันเนาะ กินด้วยกันครับเราเหมือนพี่เหมือนน้องด้วยกันนะเอากินกินกิน วงนี้ก็จะสนุกเนาะเพื่อนหลายๆ เรียกหมูมาเรียกหมูมาว่าท่านเรียกหมูมา มาเด้อกินข้าวว่าท่าน
แม่
มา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  มาวงใหญ่ๆครับพี่น้อง อืมอืม วงใหญ่อยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครูฝึกเอาน้ำให้ครูฝึกเนี่ยสักแก้ว
ว่าจะไปถามอยู่จะเอาขึ้นรถกลับบ้านสักคน เอา
วงนี้ก็จะคึกครื้นหน่อยเนาะพี่น้องวงนี้ก็จะคึกครื้นหน่อยเนาะ อืม ทำคอนเทนต์ TikTok สักนิดหนึ่งนะ <laughs> จะคึกครื้นหน่อยครับคึกครื้นหน่อยเอาคนตำก็ตำไป <laughs> คนตำก็ตำไป กองพันคลึกครื้น <laughs> กองพันคลึกครื้น
วันนี้ เราอยู่กับกำลังพลทหารใหม่ ความแข็งแรง ต้องมาก่อน เดี๋ยวผมจะสั่งจัดแถวหน้ากระดานผมจะให้เวลาห้าวินาที หมดแถวตรง หน้ากระดานเรียงหนึ่งทั้งหมดจัดแถว ช้าหมอบ ลุก ไปห้างมหาเสน่ห์ท่าเตรียม เตรียมเตรียม โอเคเดี๋ยวคัดก่อนเราบอกไปห้างมหาเสน่ห์ท่าเตรียม เตรียม แล้วไงต่ออ่าแล้วพี่ก็จะตัดแต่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 
เออ
แล้วก็เฮ้แค่นั้นแหละ อ่ะ อ่ะเอาใหม่ครับหมดจัดแถว นิ่ง ไปห้างมหาเสน่ห์ท่าเตรียม เตรียม พร้อมพร้อม ตัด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 แถวตรง เลิกแถวเลิกแถว เลิก สอง หมดตรง ยกอกอึ๊บ ครับครับเชิญครับ
<laughs> ข้าวกับออก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับขออนุญาตนะครับเนี่ยครับบรรยากาศ ลูกหลาน ครับ วันหยุด วันผู้ปล่อยเยี่ยมทหารใหม่นะครับ วันนี้ก็มีความสุขครับ ทหารใหม่ ขอมีความสุขคิดถึงพ่อแม่นะครับ <laughs> นี่ครับครอบครัวพลทหารนะครับ <laughs> ครับทุกครอบครัวพลทหารครับมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องเสือหาญด้วยนะครับณกองพลทหารม้า พระนารายณ์นะครับ พลทหารพลร่มนะครับ
คือคลื้นคือคลื้นวงนี้วงใหญ่เนาะพี่น้อง <laughs> วงนี้วงใหญ่ครับเพื่อนๆที่มีญาติมาก็ไม่มีญาติมาก็มากินกันอยู่นี่เนาะมากินรวมกันอยู่นี่นะครับเนาะ ไปทำกับข้าวกับปลามาให้กินกันทั้งของเราของเพื่อนเรา มามามาเนาะก็มีความสุขเนาะเห็นแล้วก็มีความสุขเนาะ ก็จะนั่งเป็นวงนั่งกินนะครับพ่อแม่มาหามาเยี่ยมเนาะ พวกคุมมาหยอก <laughs> นู้นนั่งนู้นเต็มเนาะพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ นี่แหละครับความสุขเนาะความสุขของ การมาหามาเยี่ยมกันก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละครับนี่แหละครับความสุขของทหารใหม่เนาะ นี่แหละครับความสุข ของทหารใหม่ก็จะประมาณนี้ มีครอบครัวมาเยี่ยมเนาะ ทำกับข้าวกับปลามากินกันประมาณนี้เยอะอยู่เนาะพี่น้องนู่นนู่นเข้าไปนู่นสุดหูหูลูกตาแล้ว เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับ